ตัวละครชื่อ DD แต่นิสัยเลวเลว สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับ The Enemy ในวันนี้ศัตรูมาจากยูกิโอภาค GX นะครับ ซึ่งศัตรูนั้นมีชื่อว่า DD นั่นเองครับ ซึ่ง DD ก็เป็นตัวละครที่เป็นศัตรูหลักๆของ Ed Phoenix นะครับทำศัตรูของพวกยูกิจูไดมาเยอะแล้วเนาะคราวนี้ก็เป็นศัตรูตัวร้ายที่ Ed Phoenix เขาออกตามล่าบ้าง คนนี้ชื่อ DD เนาะซึ่ง DD เนี่ยเขาเป็นดีกรีระดับแชมป์โลกเลยนะครับ แล้วก็มีฉายาเป็น Destiny Duelist ครับผมทำให้ชื่อย่อเนาะก็เป็น DD อย่างที่ว่าไปครับ การที่เขามีชื่อในวงการแบบนี้ และสามารถครองตำแหน่งมาได้เป็น 10 ปีในฐานะแชมเปี้ยนโลกก็ต้องบอกเลยว่าฝีมือไม่ธรรมดาครับ แต่ในความไม่ธรรมดาของฝีมือเขานะครับก็มีเบื้องหลังที่ค่อนข้างร้ายกาจสำหรับตัวละครตัวนี้เลยนะ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึง 3 ประเด็นหลักๆ กันแล้วกันเนาะพูดถึงตัวตนของเขาอดีตของเขาแล้วก็ดำเนินมาถึงปัจจุบันได้ยังไง อันที่ 2 ก็จะพูดถึงเรื่องการต่อสู้ basic ของเขาหน่อยนะครับในตอน 97 ที่มีการเปิดเผยเรื่องราวของตัวละครตัวนี้ และในตอน 98 ก็ได้ต่อสู้ตัดสินกับเอ็ดฟีนิกซ์เป็นเรื่องเป็นราวครับบทบาทของเขาที่ปรากฏตัวขึ้นมาจริงๆจังๆเนี่ยก็ 2 ตอนนี้แหละครับซึ่งบทบาทในอดีตทำให้พ่อของเอ็ดต้องตาย บทบาทตอน 97 ทำให้ตัวละครตัวหนึ่งต้องตาย แล้วตอนที่ 98 ตัวเขาก็ตายครับผมบทบาทก็ค่อนข้างเรียบง่าย แล้วก็เป็นตัวละครเลวๆที่เราเข้าใจมิติของเขาได้โคตรง่ายเลยครับทีนี้มาดูกันทีละหัวข้อแล้วกันเนาะว่าผมจะเล่าเกี่ยวกับเรื่องราวของคุณ DD คนนี้ยังไงนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ย DD เขาเป็น Duelist No Name คนหนึ่งก่อนก็แล้วกันนะครับเขาเนี่ยก็ใช้ชีวิตไปโดยที่ว่าฝีมือการ duel ก็คงไม่ได้เก่งอะไรนะครับแต่ว่าวันหนึ่งก็มีฟ้าประทานเลยครับผมนั่นก็คือเอ็ดฟีนิกซ์เขากำลังถือรูปดีไซน์ของการ์ดที่พ่อของเขาเป็นคนสร้างครับซึ่งพ่อของเอ็ดเนี่ยเขาเป็นดีไซเนอร์ให้กับ Industrial Illusion เนาะบริษัทของเปกัสซัสที่ทำการออกแบบการ์ดนู่นนี่นั่นนั่นแหละครับแล้วนั่นก็เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เอ็ดได้เจอกับ DD เป็นครั้งแรกแล้วทีนี้ก็รู้เลยว่าพ่อของเอ็ดทำงานอะไรจนตัวของ DD นะครับได้วางแผนไว้ว่าเขาจะไปขโมยการ์ดที่พ่อของเอ็ดเป็นคนสร้างขึ้นซึ่งการ์ดที่ดีไซน์ที่สร้างขึ้นมานั้นนะครับมันเป็นการ์ดที่ไม่ธรรมดานะพ่อของเอ็ดเนี่ยบอกไว้เลยว่านี่ไม่ใช่การ์ดธรรมดานายจะขโมยไปแบบนั้นไม่ได้ซึ่งตัวของ DD มันก็ซื่อดีนะมันบอกว่าอ๋อรู้แล้วว่าไม่ใช่การ์ดธรรมดาเพราะฉะนั้นแล้วฉันจึงอยากได้มันยังไงล่ะโดยการ์ดใบนั้นก็คือ D Hero Blue D นั่นเองครับซึ่งเป็นการ์ดที่มีพลังอันชั่วร้ายสถิตอยู่นะพลังชั่วร้ายที่สถิตอยู่ในการ์ดนี้เนี่ยก็คือแสงแห่งการทำลายล้างที่ภายหลังมันย้ายไปสิงร่างของไซโอทาคุมะครับตอนแรกที่ไปขโมยการ์ดนั้นเนี่ยมันก็สิงร่างดีๆก่อนเนาะไอแสงแห่งการทำลายล้างเนี่ยพอสิงร่างเสร็จปุ๊บก็เหมือนกับว่าได้จิตใจของความเป็นแบบมนุษย์ที่ชั่วร้ายมันก็เลยฆ่าพ่อของเอ็ดฟินิกซ์นะตอนนั้นครับตอนที่ผมทำศัตรูคือเอ็ดฟินิกซ์ไปก็จะมีการพูดนะว่าเอ็ดฟินิกซ์เนี่ยพลังของเขามันมีที่มาจากความแค้นที่เขาต้องการล้างแค้นให้กับใครก็ตามที่บังอาจมาฆ่าพ่อของเขาครับทำให้ตัวของเอ็ดฟินิกซ์ดูจะมีพลังเหนือกว่าจูไดณเวลานั้นเนาะแต่ว่า พอได้มีมิตรภาพที่ดีกับจูไดปุ๊บก็ค่อยๆเปลี่ยนไปด้วยประการฉะนี้แล้วพอพ่อของเอสถูกสังหารไปปุ๊บเนี่ยวันหนึ่งเอสก็ได้มาเจอกับดีดีครับผมแต่ว่าดีดีมันวางแผนไว้แล้วมันตั้งใจที่จะเข้ามาตีสนิทกับเอสนะครับแล้วก็บอกว่าเนี่ยพ่อของคุณเนี่ยเคยช่วยอะไรบางอย่างผมไว้นะผมก็เลยรู้สึกอยากตอบแทนบุญคุณก็เลยรับตัวเอสมาและตัวเองก็เป็นผู้ปกครองให้กับเอสฟีนิกซ์มาเรื่อยๆนะครับโดยเหตุผลหลักๆที่ตัวของดีดีไปสนิทชิดเชื้อกับเอสแล้วก็รับเอสมาอย่างเงี้ยเป็นเพราะว่าไอ้คดีที่พ่อของเอสตายไปเนาะคือแบบเป็นคนระดับดีไซเนอร์ของ Industrial Illusion เสียชีวิตถูกฆาตกรรมอะไรแบบนี้ก็ต้องมีตำรวจมาสืบสาวราวเรื่องทำให้ดีๆเนี่ยต้องเข้าผ่านทางเอสนะครับเพื่อที่จะดูการสืบสวนของตำรวจว่าเฮ้ยมันจะสาวมาถึงตัวเราหรือเปล่านะครับซึ่งก็รอดเนาะทำให้เอสฟีนิกก็ได้กลายเหมือนเป็นลูกบุญธรรมของดีๆมาเรื่อยๆครับโดยหารู้ไม่เลยว่าไอ้พ่อบุญธรรมคนเนี้ยแม่งฆ่าพ่อจริงๆของเราไปเนาะและนอกจากเอสเขาจะได้เป็นลูกบุญธรรมแล้วนะครับเขายังมีการได้พูดคุยกับดีๆก่อนที่จะตกลงเป็นลูกบุญธรรมอะไรกันแบบนี้ด้วยคือเอสเนี่ยเขาก็เป็น duelist มือสมัครเล่นค่อยๆ duel ไปนู่นไปนี่นะครับแล้วตัวของดีๆเขาก็สัญญากับเอสว่าจะเป็นแชมป์ไปเรื่อยๆจนกว่าเอสจะเติบโตแล้วก็ไต่เต้าขึ้นมาจนสู้กับดีๆจนได้ครับซึ่งเอสเขาก็พัฒนาฝีมือตัวเองมาเรื่อยๆเนาะจนสามารถ turn pro ได้กลายเป็น duelist ที่สามารถแสดงศักยภาพสุดยอดให้เราเห็นได้ตั้งแต่ต้นของซีซั่น2นี้เลยครับทีนี้กลับมาที่การ์ดที่เขาได้ขโมยพ่อของเอสไปอีกนิดนึงแล้วกันเนาะการ์ดใบนั้นนะครับตามฉายาแล้วเขาจะเรียกว่าสุดยอดแห่ง D นะครับวงเล็บก็คือ D Hero เนาะโดยที่ว่าเป็นการ์ด D Hero Blue D แต่ทีนี้นะครับเรื่องราวมันบอกว่า DD เขาขโมยการ์ดใบนี้จากพ่อเอสไปนะครับไม่ได้เอาไปใช้นะเหมือนจะผนึกไว้ในกล่องอยู่ครับผมแต่ว่าการ์ดใบนี้มันเหมือนกับว่าเติมเต็มพลังความมืดในจิตใจของตัว DD แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะเอาชนะการ duel มาได้เรื่อยๆมีสปอนเซอร์ต่างๆนานามาสนับสนุนเขาแล้วก็ทำให้เขากลายเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จในโลกของ Duelist หรือก็คือในโลกของ Pro Duel นั่นเองครับแล้วทีนี้ก็มาเหตุการณ์ที่ตอน 97 นะครับผมตอน 97 เนี่ยจะมีการเปิดเผยเรื่องราวของ DD อย่างจริงจังแล้วนะครับคือเป็นช่วงที่เอสเนี่ยกำลังออกตามหาการ์ดสุดยอดแห่ง D เนาะซึ่งเป็นการ์ดที่เป็นเบาะแสว่าจะนำไปสู่คนร้ายที่เป็นคนฆ่าพ่อของเอสนั่นแหละครับทำให้เราเห็นการ duel ที่โคตร hardcore ของเอสนะตอนนั้นเลยนะคือเป็นการ duel กับอีกฝ่ายหนึ่งโดยการเดิมพันด้วย deck ของกันและกันเลยครับถ้าอีกฝ่ายหนึ่งพ่ายแพ้ต้องส่ง deck มาอย่างนี้แล้วตัวเอสเขาก็เอา deck ของอีกฝ่ายหนึ่งมาค้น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 ดูซิว่าจะมีการ์ดสุดยอดแห่ง D หรือเปล่าซึ่งก็กำจัดไปหลายคนอยู่เหมือนกันเนาะแต่สุดท้ายก็ไม่ได้เจอตรงนี้แล้วทีนี้ก็มีเรื่องราวของ Pro Duelist ระดับแชมป์โลกอย่าง DD ที่ได้มาต่อสู้กับด็อกเตอร์คอลเลกเตอร์ในตอนนั้นนั่นเองครับซึ่งพอเอสรู้เรื่องราวปุ๊บก็นึกถึงความหลังนิดนึงเนาะว่าเคยสัญญากันไว้ว่าเอ็ดฟีนิกซ์เขาจะไต่เต้าขึ้นไปแล้วก็ต่อสู้กับ DD ให้ได้โดยก่อนการต่อสู้ครั้งนั้น DD เขาก็เริ่มถูกพลังแห่งความมืดชักจูงจิตใจของเขาไปแล้วก็เอาการ์ดสุดยอดแห่ง D นั้นมาใช้ในการ duel แล้วล่ะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยด็อกเตอร์คอลเลกเตอร์บอกเลยนะว่าประวัติศาสตร์การเป็นแชมป์10 ปีของนายมันต้องจบลงในคืนนี้นะโดยหารู้ไม่เลยว่าหายนะกำลังจะมาเยือนนะครับเพราะว่าตอนนี้ที่ DD กำลังจะใช้การ์ดสุดยอดแห่ง D อย่าง Blue D แล้วเนี่ยเขาก็คงไม่มีทางพ่ายแพ้อยู่แล้วนะครับแต่ต้องบอกเลยนะว่าฝีมือการเล่นของด็อกเตอร์คอลเลกเตอร์เนี่ยค่อนข้างดีครับอ่ะไหนๆพูดถึง ตัวประกอบใช่ไหม <laughs> นะก็ขอพูดถึงหน่อยละกันว่า Doctor Collector เนี่ยโปรไฟล์ดีนะครับซึ่งอันนี้เป็น setting ที่มักเห็นในอนิเมะครับผมว่าเวลาเขาจะเล่าตัวร้ายสักตัวหนึ่งเนี่ยเขาจะเอาตัวละครที่เป็นตัวประกอบแล้วก็เล่าให้มันดูอลังการว่าจะเป็นเหยื่อของไอ้ตัวร้ายตัวนั้นนะครับซึ่ง Doctor Collector เป็นอย่างนั้นเลยก็คือมีการบอกเลยว่าเป็นคนที่ฉลาดมากแต่เป็นอาชญากรนะมี IQ 200 สามารถที่จะอ่านเกมอ่านใจอีกฝ่ายหนึ่งได้เป็นอย่างดีระหว่าง duel ซึ่งตอนนี้ก็กำลังชดใช้ความผิดอยู่ในคุกแล้วก็มีการ support งานของพวก FBI ระหว่างอยู่ในคุกด้วยนะครับเรียกว่ามีศักยภาพในการ duel หรือก็คือฉลาดนั่นแหละนะครับและทีนี้พอได้มา duel กับ DD ปุ๊บก็ได้ใช้ศักยภาพตรงนี้ครับผมอัญเชิญมอนสเตอร์ตั้งแต่ turn แรกเลยนะเรียกมา 5 ตัวนะครับ Magician Valkyria Cosmo Queen จอมเวทมนต์ดำแกรนอย่างนี้ในการที่จะเตรียมการสังหาร DD ในพริบตาส่วน DD เองก็พอรับมือได้นะครับแต่ทีนี้ Doctor Collector เขาก็คิดมาดีนะแม้ว่าการโจมตีมันจะโดนแบบการกับดักการโจมตีไร้ผลอย่างนี้เนาะก็พอที่จะสามารถมอบความเสียหายให้กับตัว DD ไว้ได้ครับแต่พอวนมาถึง turn DD ปุ๊บเขาก็เปิดตัวเลยว่านี่คือการ์ดสุดยอดแห่งตึ๊ดตอนนั้นเป็นช่วงถ่ายทอดสดครับพวกเอสพวกจูไดเนี่ยกำลังดูการแข่งขันครั้งนี้อยู่ผ่านทีวีเนาะคือขณะที่ DD ยังพูดไม่ทันจบอะครับผมไอจอทีวีมันก็ดับไปใช่ไหมแล้วพอมารู้อีกทีนึงปุ๊บก็กลายเป็นว่า Doctor Collector นั้นถูกกำจัดไปแล้วซึ่งไม่ได้แค่แพ้การ duel อย่างเดียวนะครับแต่ว่าแรงการโจมตีครั้งนั้นที่ DD เขาโจมตีใส่ Doctor Collector เนี่ยมันทำให้สนามการ duel ณตอนนั้นนะครับเกิดระเบิดแล้วก็เกิดไฟไหม้ขึ้นมาเนาะส่วน Doctor Collector ก็จบชีวิตลงไปในการ duel ครั้งนั้นครับผมแล้วอยู่ๆก็อะไรก็ไม่รู้นะตัว DD ก็เกิดอารมณ์คึกขึ้นมาครับผมบอกว่าเอ๊ะฉันอ่ะไม่ได้เจอเธอนานแล้วนะคิดถึงอ่ะอยากเจอมาเจอกันหน่อยได้ไหมที่เรือแห่งหนึ่งก็ว่าไปครับแล้วเอสเขาก็ตามน้ำเลยเนาะคือตอนนี้เอสก็ยังไม่รู้ความจริงนะครับว่า DD เนี่ยเขาเป็นคนที่ฆ่าพ่อของตัวเองแล้วเอสที่ขับเรือเล็กไปเพื่อที่จะไปสู่เรือใหญ่ที่ DD กำลังรออยู่เนาะคือ DD ตอนนี้มันเอาการ์ด Blue D ออกมาใช้แล้วมันก็เหมือนกับว่าปลดปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างต้องถูกชำระในวันนี้เอสฟีนิกซ์ที่ตัวเองเก็บไว้เป็นปมตลอด10 ปีเนี้ยว่ามันก็เป็นลูกของคนที่เราไปฆ่ามันเพื่อขโมยการ์ดของมันมาแล้วเอสฟีนิกซ์มันยังมีชีวิตอยู่แต่ในคืนนี้ถ้าเกิดว่าได้ duel กับเอสฟีนิกซ์และสามารถสังหารเอสฟีนิกซ์ได้สิ่งที่มันค้างคาอย่างหนึ่งของ DD ก็จะหมดไปนะครับแล้วทีนี้เขาก็มีการเฉลยเรื่องราวทั้งหมดเลยครับว่าเขารู้จักเอสได้ยังไงเขามีแผนอะไรถึงได้มาเข้าใกล้เอสอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็จะมีการพูดอย่างนี้ซึ่งผมรู้สึกว่าการเฉลยปมแบบนี้สำหรับเอสนะครับมันเร็วไปนิดนึงนะคือเหมือนกับเอสเขาก็ไม่ได้ทันเตรียมตัวไม่ได้เตรียมใจเลยเพิ่งได้รู้ว่าคนที่เปรียบเสมือนเป็นพ่อบุญธรรมแล้วก็เป็นเป้าหมายของเราในการแข่งขัน Pro Duel ใช่ไหมเขากลายเป็นคนที่ฆ่าพ่อตัวเองและหลอกตัวเองมาตลอด10 ปีอย่างเงี้ยเอ็ดก็บอกว่าถ้าอย่างนี้ต้องเจอกันซะหน่อยแล้วนะครับก็เริ่ม duel เป็นตอนที่ 98 ไปเลยนั่นเองครับผมซึ่งการ duel ครั้งนั้นเนี่ยแน่นอนว่า DD เขาก็ต้องเอา Blue D ออกมาใช้ครับผมซึ่งดั้งเดิมแล้วเนี่ยตัว Blue D มันมีความสามารถในการที่จะดูดมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งมาเนาะแล้วก็ได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้นมาด้วยนอกจากนั้นแล้วมอนสเตอร์ที่ถูกดูดเข้ามาก็จะสามารถใช้เอฟเฟกต์ผ่านตัวของ Blue D นี้ได้ด้วยนอกจากนั้นแล้วนะครับยังมีการ์ด D-Force ซึ่งการ์ด D-Force ดั้งเดิมจะเป็นการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องนะครับวิธีการใช้ D-Force ของ DD มันก็คือเอาไปไว้ใบบนสุดของ deck เพื่อให้มันทำงานอยู่นั่นเองครับแล้วการ์ด D-Force เนี่ยเป็นการ์ดโดยเฉพาะของตัว Blue D นะครับทำให้ตัว Blue D เนี่ยแทบจะเป็นอมตะเลยไม่รับเอฟเฟกต์ของการ์ดอีกฝ่ายหนึ่งอย่างนี้ทำให้เอสต่อสู้ได้ลำบากมากเลยครับ ตอนแรกเนี่ยเอาด็อกมากายออกมานะครับก็เหมือนจะได้เปรียบแล้วเนาะพลังโจมตีก็ตั้ง 3,400 นะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็โดนบลูดีของ DD ดูดเข้าไปอยู่ดีเพราะฉะนั้นแล้วสถานการณ์ตรงนี้ก็เลยไม่สู้ดีคือช่วงที่ต่อสู้ไปต่อสู้มาไม่เห็นวิธีการที่จะเอาชนะบลูดีได้เลยอย่างนี้เนาะแล้วอยู่ๆนะครับก็ได้ยินเสียงให้กำลังใจของพ่อเนาะซึ่งอันนี้เป็นจุดหนึ่งของเอ็ดฟินิกซ์ที่ผมก็ชอบนะคือเหมือนกับว่าตัวเขาเนี่ยค่อนข้างจะมีความเก๊กจะมีความหยิ่งของตัวเขาเองแต่ว่าพอเป็นตัวละครที่เป็นคนสำคัญของเขาไม่ว่าจะเป็นอย่างเพื่อนของเขาอย่างไซโอทาคุมะอย่างนี้เนาะหรือกระทั่งตัวพ่อของเขาเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกที่แบบกระตุ้นตัวเองขึ้นมาได้ดีมากๆเลยครับจังหวะที่แบบนึกถึงเสียงพ่อเนาะเขาก็จะรู้สึกเลยว่า D Hero ที่เขากำลังใช้อยู่เนี่ยมันเป็นการ์ดที่ตัวพ่อเขาทิ้งไว้ให้และอีกฝ่ายหนึ่งที่ฆ่าพ่อเขาไปแล้วเอาการ์ดของพ่อเขามาใช้ในมุมเนี้ยเอ็ดฟินิกซ์ก็จะยอมแพ้ไม่ได้ใช่ไหมครับเขาก็เลยลุกขึ้นมาเพื่อจะต่อสู้อีกครั้งหนึ่งแล้วเอ็ดฟินิกซ์ก็มีการ์ดที่เป็นไพ่ตายในการต่อกรกับ Blue D นั่นเองครับการ์ดใบนั้นก็คือ D Hero Dark Angel อะเนาะโดยที่ว่าการ์ดใบนี้มีเอฟเฟกต์คือมันอยู่ในสุสานของเอ็ดตอนนั้นแล้วมันสามารถกลับฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้ซึ่งตอนแรก DD ก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นการฟื้นคืนชีพที่อลังการอะไรขนาดนั้นแต่ความสามารถของมันดีมากครับคือการที่มันฟื้นคืนชีพขึ้นไปอยู่ใบบนสุดของ deck อีกฝ่ายหนึ่งครับแม่เจ้าเอฟเฟกต์โคตรมีกิมมิคเลยนะและทีนี้การขึ้นไปอยู่ใบบนสุดของ deck เนี่ยทำให้เอฟเฟกต์ของ D-Force ที่จะคอยช่วยให้ตัว Blue D ไม่รับผลของการ์ดนู่นนี่นั่นใช่ไหมมันก็หายไปครับผมและตอนนั้นเอ็ดฟินิกเขาก็เอา DY กายออกมาแล้วก็ทำลายด็อกมาที่อยู่ในร่างของ Blue D ที่มันดูดพลังไว้ก่อนครับแล้วขณะที่กำลังจะโจมตีปิดฉากตอนนั้นไอ้ DD มันก็เลวจนถึงที่สุดเลยนะครับคือมันใช้ตัวประกันครับผมคือ Blue D มันไม่ใช่การ์ดธรรมดาคือด้วยการที่ว่าตัวของ DD ไปต่อสู้กับตัวละครมามากมายใช่ไหมครับแล้ววิญญาณของมันเนี่ยก็เหมือนมีต้นตอมาจาก Blue D ที่เหมือนเป็นตัวตั้งต้นวิญญาณให้ตัว DD ต่อสู้แล้วก็ชนะมาได้เรื่อยๆครับทำให้ในตัว Blue D มีวิญญาณของ Duelist ต่างๆนานามากมายแวบๆเห็นเป็นด็อกเตอร์คอลเลกเตอร์ด้วยเนาะแต่ทีนี้ที่พีคเลยก็คือมีวิญญาณพ่อของเอ็ดฟินิกอยู่ในร่างของ Blue D ตอนนั้นด้วยครับคือตอนนั้นดีดีตั้งใจจะเอามาเป็นตัวประกันเลยว่าเอ็ดฟินิกจะได้ไม่กล้าโจมตีเพื่อปิดฉากนี้นี่เองครับแต่ว่าเอ็ดฟินิกก็ได้ยินเสียงพ่อของเขานะครับที่มาบอกว่าเขาสร้างการ์ดที่มันเลวร้ายขึ้นมาซะแล้วเนาะสร้างขึ้นมาจากความลุ่มหลงเหมือนกับตอนที่เปกาซัสสร้างสามเทพมายามานั่นแหละเนาะซึ่งตรงนี้ก็เลยเป็นประเด็นที่พ่อของเอ็ดเขาก็ได้มาเคลียร์ใจนะว่าการสร้างการ์ดใบนี้ขึ้นมามันเป็นบาปของเขาแล้วถ้าเกิดว่าเอ็ดฟินิกจะพ่ายแพ้ในการ duel ครั้งนี้ด้วยการที่ไม่โจมตีใส่พ่อของเขาที่อยู่ในร่างบลูดีมันก็คงจะไม่ดีแน่นอนนะก็มีการพูดกระตุ้นให้เอ็ดนั้นกล้าที่จะโจมตีเข้าไปซึ่งพอเอ็ดโจมตีเข้าไปปุ๊บก็ตุ้มเลยครับผมสามารถเอาชนะ DD มาได้นะซึ่งการเอาชนะมาได้ครั้งนั้นนะครับเราจะได้รู้ปริศนาเพิ่มขึ้นอย่างหนึ่งก็คือมันจะมีวิญญาณอันหนึ่งที่สถิตอยู่ในการ์ดบลูดีนะครับแล้วพอชนะเสร็จแล้วเนี่ยมันระเบิดตุ้มขึ้นมาทำให้เรือลำนั้นเกิดไฟไหม้ส่วนตัว DD ที่พ่ายแพ้ไปเนี่ยเขาก็ยังเพ้อๆอยู่ว่าฉันคือวีรบุรุษที่ถูกเลือกนะก็คือเหมือนกับคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้ไร้พ่ายอะไรประมาณนั้นไปเลยส่วนเอ็ดเขาก็เก็บการ์ดบลูดีขึ้นมาเนาะพร้อมกับมีอาจารย์ซาเมจิมะที่เขานั่งฮอมาแล้วก็บอกให้เอ็ดฟินิกนั้นหนีออกมาจากเรือที่กำลังไฟไหม้อยู่นั้นครับผมซึ่งดีดีคิดว่าคงตายในเรือนั้นอย่างแน่นอนครับผมเพราะว่าเรือมันไฟไหม้มันกำลังจะระเบิดมันกำลังจะจมอยู่แล้วเนาะส่วนเอ็ดก็บอกว่าผมล้างแค้นให้พ่อเรียบร้อยแล้วนะครับโดยการล้างแค้นของเอ็ด ปัญหาที่มีกับ DD จบลงตรงนี้นะครับแต่ว่ายังมีเรื่องที่พ่อของเอสเขาพูดไว้ก่อนที่เอสจะโจมตีสุดท้ายด้วยนั่นก็คือพลังแสงแห่งการทำลายล้างที่หลงเหลืออยู่ในตัวบลูดีเนี่ยมันก็แค่เป็นเปลือกอย่างหนึ่งนะที่ไม่ได้มีความน่ากลัวอันตรายอะไรขนาดนั้นแต่ความน่ากลัวจริงๆก็คือแสงแห่งการทำลายล้างนั้นมันย้ายไปสิงร่างของไซโอทาคุมะเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นแล้วเอสฟินิกต้องมุ่งหน้าไปหาไซโอทาคุมะเพื่อหยุดจุดประสงค์ของลำแสงทำลายล้างที่มันจะเป็นอันตรายต่อโลกใบนี้นั่นเองครับก็เป็นการจบเรื่องราวการล้างแค้นของเอสไปก่อนเรื่องราวของไซโอทาคุมะก็คงต้องเป็นคลิปต่อๆไปนั่นเองเนาะโอเคประมาณนี้ก่อนนะครับผมถ้าผู้ชมฟังแล้วเป็นยังไงบ้างครับผมคิดเห็นยังไงกับตัวละครบทน้อยๆแบบนี้แต่มีความเร็วเป็นภาพจำที่ดีมากเลยนะครับว่าตัวของเขาไม่มีเรื่องราวดีๆให้เราพูดถึงเลยนั่นเองครับแม้ว่าเขาจะชื่อดีๆก็ตามนะทีนี้ผมก็รอความเห็นท่านผู้ชมว่าจะมีอะไรสนุกสนานมาคอมเมนต์พูดคุยกันหรือเปล่าสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ